เรามาถึงเนื้อหาส่วนสุดท้ายของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวละเร็วปะแป๊บเดียวเองเนาะ เรื่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว แล้วการแก้สมการคืออะไร มันก็คือการหาคำตอบทั้งหมดของสมการโดยวิธีการแก้เนี่ยเราจะใช้สมบัติด้านล่างนี้ หลายๆคนเนี่ยจะคุ้นชินกับคำว่าการย้ายข้าง ใช้การย้ายข้างแก้สมการใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการย้ายข้างเนี่ยมันไม่ได้เป็นวิธีที่อยู่ในการแก้สมการนะ แต่มันเป็นเทคนิคที่เกิดขึ้นมาจากสมบัติเหล่านี้ต่างหากนะคะ เพราะว่าการย้ายข้างเนี่ยอาจจะสะดวกรวดเร็ว หลายๆคนรู้สึกชินแล้วก็คิดว่าทำได้ไวนะ แต่ความจริงมันก็พอๆกันแหละ ซึ่งพี่ก็ถนัดการย้ายข้างเหมือนกัน แต่เราจะมาสอนสมบัติกันนะคะ สมบัติตัวที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่าสมบัติสมมาตร เขาบอกว่าถ้า a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงใดๆ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเรามี m เท่ากับสาม เราสามารถเขียนเขียนกลับด้านกันได้เป็นสามเท่ากับ a นะคะ เออ หรือไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ตัวแปรอย่างเดียวกับตัวเลขอย่างเดียวค่ะ เราสามารถใช้เป็นก้อนๆอย่างเงี้ย สลับกันเป็นก้อนๆได้นะคะ สังเกตว่าตอนแรกเนี่ย สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับสองลบสี่ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ เราเปลี่ยนให้เจ้าตัวสองลบสี่ เอ็กซ์ เนี่ยมาอยู่ฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เนี่ยไปอยู่ฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับ อ่า อันเนี้ยเป็นสมบัติสมมาตร พี่จะเคยย้ำแล้วในตอนที่เราเรียนพวกจำนวนเต็มเศษส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าแต่ประโยชน์ของมันคืออะไร ตรงนี้ เออ มีใครนึกออกบ้าง หลายคนชอบลืมมันอะทั้งที่มันสำคัญมากเลย ประโยชน์นะคะ อย่างเช่น เราเนี่ยแก้สมการเสร็จแล้ว พี่มีเป็นแบบนี้ อ่า แปดเท่ากับ x ลบหนึ่ง ใช่ไหมคะ เราได้เป็นแปดบวกหนึ่งแบบนี้ เท่ากับ x ลบหนึ่งบวกหนึ่งนะ ได้เป็นเก้าเท่ากับ x ประโยชน์คือ เวลาที่เราตอบในการแก้สมการเนี่ย คุณครูมักจะไม่ใช้ เอ่อ มักจะไม่ให้ตัวแปรเนี่ยอยู่ฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้นเราก็สลับที่มันสิ โดยการสลับที่ตรงนี้เนี่ย เป็นการย้ายสลับที่ทั้งสองฝั่งพร้อมกันนะคะ ถ้าแต่ละฝั่งมีเป็นก้อน ให้ย้ายเป็นก้อนนะคะ อย่าย้ายแค่ตัวใดตัวหนึ่ง ย้ายกันไปทั้งฝั่งเหมือนมันเป็นพวกเดียวกันเลยนะ หมายความว่าพี่ก็จะย้าย x มาฝั่งซ้าย แล้วเก้าก็ไปฝั่งนี้แทนค่ะ นี่แหละคือสมบัติสมมาตรเป็นประโยชน์ที่เห็นได้ชัดเลยที่ใช้กันบ่อยๆเลยนะคะ ตอนแก้สมการนั่นเอง โอเค ผ่านไปสมบัติแรกไม่มีอะไรค่ะ มาดูสมบัติที่สอง สมบัตินี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ แต่ว่า เอ่อ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันมาแล้ว เราเรียกว่าสมบัติถ่ายทอด สมมติว่าเรามี a เท่ากับ b นะคะ แล้วก็มี b เท่ากับ c อ่า สังเกตนะคะ มีตัวที่เชื่อมกันตรงนี้เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยเจ้า A เนี่ยก็สามารถเท่ากับ C ได้ด้วยนั่นเอง เนี่ยแหละเขาเรียกว่าการถ่ายทอดกันต่อไปนะคะ ตัวอย่างเช่นมี m เท่ากับ n แล้วเราก็ได้ว่า n เท่ากับ สิบ ดังนั้นเราได้ m ไหมคะ m ก็เป็น สิบ เหมือนกันค่ะ หรือในตัวอย่างที่สองค่ะ เรามี สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับ y แล้วก็มี สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับ สี่ ถ่ายทอดได้เป็นอะไร y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ด้วย สี่ เนาะ สังเกตว่าจะมีตัวเชื่อมอยู่ในนี้แบบนี้ อ่า เคลียร์เนาะสำหรับการถ่ายทอดนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ในการแก้สมการเท่าไหร่นะ ที่ไม่ค่อยเจอเนาะ มา มาดูสมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการบวกค่ะ เจ้าสมบัตินี้แหละที่ทำให้เกิดการย้ายข้างนั่นเอง สมมุติว่าเรามี a เท่ากับ b นะคะ แล้ว a บวก c เท่ากับ b บวก c ด้วย เอ๊ะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเรามีสมการหนึ่งนะคะ สมการเนี่ยจะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาใช่ไหม เรามีสิทธิ์เอาจำนวนหรือตัวแปรหรืออะไรก็ได้เนี่ยบวกเข้าไปทั้งสองฝั่งค่ะ โดยต้องเป็นจำนวนเดียวกัน จะยังคงทำให้ค่าของสมการนั้นเท่าเดิมเสมอ อย่างเช่นพี่มี x บวกสามเท่ากับสี่ ไม่สมมุติว่าไม่คำนึง ไม่คำนึงเกี่ยวกับการแก้สมการเลยนะ พี่เนี่ยบวกหนึ่งเข้าไปค่ะ ในนี้ มันจะยังทำให้ทั้งสองฝั่งเนี้ยเท่ากันเสมออยู่นะคะ ไม่ได้ส่งผลเปลี่ยนแปลงอะไรเลย โอเคนะ แต่ว่าเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ได้เป็นการแก้นะ เออ ดูตัวอย่างตรงนี้ของเขานิดนึงนะคะ อย่างเช่นมี m บวกสาม เอ้ย มี m เท่ากับสามนะคะ แล้ว m บวกสิบ ก็ต้องเท่ากับสามบวกสิบด้วย หมายความว่าถ้าเราบวกแล้วฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนูก็ต้องบวกด้วยนะคะ หรือเป็นตัวอย่างที่สองค่ะ สาม เอ็กซ์ เท่ากับเจ็ด เราทำการบวกด้วยลบเจ็ดทั้งสองฝั่งค่ะ นี่ เห็นไหม เออ เป็น สาม เอ็กซ์ บวกลบเจ็ด เท่ากับเจ็ดบวกลบเจ็ด เอ๊ะ วิธีการแบบนี้มันช่วยแก้สมการได้ยังไง อ่า พี่ยกตัวอย่าง อ้าว พี่ลบไปแล้ว <laughs> ยกตัวอย่างเป็นอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ขอยกใหม่นะ เพราะว่าตัวอย่างที่พี่ให้มาพี่ไม่ได้ยกตัวอย่างแบบการแก้สมการเลย เวลาที่เราจะแก้สมการเนี่ย เราต้องทำให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแต่ตัวแปรและอีกฝั่งเป็นตัวเลข ตัวเลข สังเกตนะคะ ตอนนี้ฝั่งซ้ายมีทั้งตัวแปรและตัวเลข ส่วนฝั่งขวาเนี่ยมีแต่ตัวเลขอย่างเดียว งั้นพี่ถ้าพี่กำจัดให้ฝั่งซ้ายเหลือแต่ตัวแปรเนี่ย ก็น่าจะแก้สมการได้แล้ว งั้นการกำจัดนะคะ ต้องกำจัดอะไรออก บวกหนึ่ง ทำยังไงนะให้ค่าตรงบวกหนึ่งเนี้ยมันหายไป โดยที่ค่า x ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ทำยังไงดี เราก็ บวกด้วยลบหนึ่งค่ะ จริงไหม เพราะว่าตรงนี้จะทำให้กลายเป็นศูนย์พอดี แต่ว่าในการบวกเข้าไปในสมการเนี่ย เราไม่สามารถบวกแค่ฝั่งเดียวได้ หนูบวกฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาก็ต้องบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันค่ะ สุดท้ายออกมาเป็น x เท่ากับสอง เพราะว่าตรงนี้เนี่ยได้เป็นศูนย์ใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้ได้เป็นสอง อ่า นี่แหละคือการแก้สมการจริงๆแล้ว ว่าแต่การย้ายข้างเนี่ย มันเป็นยังไง มันเกิดขึ้นได้ยังไง การย้ายข้างเนี่ยนะคะ มันคืออันนี้แหละ แต่สังเกตว่าเขาเนี่ยจะมองว่า ตรงนี้เนี่ย ดำเนินการอะไรอยู่ พอเราย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้ทำตรงข้ามกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มันบวกอยู่ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะกลายเป็นลบ สังเกตนะคะว่าข้อความตรงนี้มันตรงกับอันนี้ไหม ตรงกันเนาะ เนาะ แล้วเขาก็ละตรงนี้เขาก็จะไม่ได้เขียนใช่ไหมคะ สุดท้ายเนี่ยเลยได้ x เป็นเท่ากับสอง แต่พี่ถามว่าเห็นไหม ขั้นตอนพอกันไหม บรรทัดพอกันไหม พอกันแต่ แต่พอเป็นย้ายข้างมันจะรู้สึก หลายคนจะรู้สึกคิดง่ายกว่า เออ ก็เลือกตามที่ชอบ จะใช้สมบัติเต็มๆเลยก็ได้ หรือหนูจะใช้ย้ายข้างก็ได้ค่ะ มาดูสมบัติเท่ากันเกี่ยวกับการคูณบ้าง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นตัวที่ทำให้เกิดการย้ายข้างเนาะ เขาบอกว่าถ้ามี a เท่ากับ b แล้ว c คูณ a เท่ากับ c คูณ b ด้วย หมายความว่าเรามีสมการหนึ่งหนึ่ง ถ้าเราคูณฝั่งซ้ายด้วย c ฝั่งขวาเราก็ต้องคูณด้วย c ด้วยนั่นเองนะคะ ก็ทำนองเดียวกับการบวกนั่นแหละ ก็ถ้าบวกด้วยฝั่งซ้ายเท่านี้ ฝั่งขวาก็ต้องบวกเท่านี้ด้วยนะคะ ทีนี้อันนี้เนี่ยเอามาใช้เป็นสมการยังไง ก็อย่างเช่นพี่มี สาม เอ็กซ์ เท่ากับเก้า พี่ขอใช้ตัวอย่างที่สองนี้เลยนะคะ แต่ว่าในตัวอย่างที่สองพี่ลัดขั้นตอนนิดนึง พี่ต้องการกำจัดตัวแปร เอ่อ ตัวเลขสามที่คูณกับ x อยู่ ทำยังไงให้มันหายไปการคูณ หนูเอาเป็นลบสามมันจะหายไหมคะ ไม่หาย ทางเดียวที่จะทำให้ตรงนี้ยังคงเป็นแค่ x ตัวเดียวเนี่ยนะคะ หมายความว่าต้องเป็น x คูณกันหนึ่งจริงไหมล่ะ งั้นสามทำยังไงให้เหลือหนึ่งอะ หารด้วยสามนั่นเองนะคะ ทำแบบนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ต้องทำด้วยนะคะ x ก็เลยเท่ากับสาม บางคนก็จะบอกว่า เอ๊ะพี่คะ พี่มีแต่สมบัติเกี่ยวกับการคูณไม่ใช่หรอ ทำไมพี่ถึงใช้การหาร ได้เหมือนกันค่ะ เราจะมองเป็นการหารก็ได้ เพราะจริงๆแล้วการหารเนี้ยหนูสามารถมองเป็นรูปการคูณได้จริงๆแล้วมันคือการคูณอะไรเข้าไป หนึ่งส่วนสามนั่นเองนะคะ แต่เวลาเขียนจริงๆเนี่ยเขาก็จะพูดว่าเป็นการคูณนั่นเอง เห็นไหมคะ เท่ากันนะ ทันไหมคะ ได้เนาะ ต่อจากนี้จะเป็นเรื่องของการฝึกแก้สมการก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ พอแก้คล่องแล้วเนี่ย พี่จะพาไปทำโจทย์ปัญหา บอกเลยว่า คอร์สเนี้ยพี่เอาโจทย์ปัญหามาให้ตะลุยเยอะนิดนึง เพราะหลายคนมีจุดอ่อนอยู่ที่โจทย์ปัญหานั่นเอง